วันนี้เราอยู่กันที่
อาคารเบล
วันนี้เราจะไปกินกันร้านอะไรเนี่ย
ทงจิกังราเมงค่ะ
เพื่อนๆแล้วเราก็มานั่งที่โต๊ะในร้านแล้วนะครับ อันดับแรกเลยที่ทางร้านแนะนำนะ ก็จะเป็นมิโซะราเมงนะเพื่อนๆ มิโซะราเมงเนี่ยก็ราคา 300 บาทนะเพื่อนๆ
ตันตันราเมนเป็นซุปกระดูกหมูเข้มข้นนะคะ จะเป็น signature
เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้จะเป็น signature แล้วก็มีเมนูที่เป็นเมนูทานเล่นที่ทางร้านแนะนำคือผมถามใน inbox เข้ามาก่อนแล้วแหละว่าเขาแนะนำอะไร เขาแนะนำอยู่ 2 เมนูคือเกี๊ยวซ่ากับ
กับเป็นกุ้งเทมปุระค่ะ
เราสั่ง
กุ้งเทมปุระ
นะโอเค งั้นเดี๋ยวรออาหารมาก่อนละกันนะเพื่อนๆนะ มาแล้วเพื่อนๆแถแดนแถแดนแถแดน
เต็มโต๊ะ ชามใหญ่
ชามแทบจะเต็มเฟรม
ทุกอย่างใหญ่หมด ทุกอย่างใหญ่หมด
โอ้ย ตายแล้ว ทานกันเลยดีกว่า อ่ะ เริ่มจากของผมก่อนละกันนะ อย่างแรกเลย น้ำครับ น้ำ หอม หอม เฮ้ย มันซดคล่องคอเลยอ่ะ คือมันกลมกล่อม ไม่หวาน ไม่เค็ม ชอบนะ อย่างเงี้ย มันออกกินแล้วสดชื่น เดี๋ยวต่อมาเราลองเส้นนะเพื่อน ไอเราก็ซูดไม่เป็นหรอก โหควันขโมงร้อนเลย
น่าทานนั่งดูกินไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวตาม
ในความรู้สึกผมเละไปนิดนึง ไม่ค่อยหนึบ แต่มีความนิ่ม เดี๋ยวเราลองมาดูหมูชาชู นะ
แสดงที่นี่ไม่ได้ให้เลือกระดับเส้นเนาะค่ะใช่ไหม ก็คงเป็นสูตรเขานั่นแหละ
ตัวหมูชาชูอ่ะเพื่อนๆ ถ้าใครเคยกินคากิ หรือขาหมูที่แบบว่า ไม่นิ่มเกินไปมันพอดีพอดี รสชาติจะประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันจะนิ่มมาก
อื ม
ถ้าเรามากัดตรงที่ประมาณสักช่วง มันจะนิ่มมากครับ เป็นผมว่าอันนี้กินแล้วสดชื่นก็ถืออยู่ในระดับปกตินะเพื่อนๆนะ
อืม
ในความรู้สึกของผมนะ อ่ะผ่าน
อืม
ใช้ได้อยู่ อ่ะ
ตอนนี้จะเป็นซุปราเมงข้นเป็นงาคั่วใส่น้ำมันลายู
ตาคุณ
ลองกินก่อน
โอ้โห แต่ดู
texture เหมือนข้าวซอยมากเลย
ใช่ ดู texture แล้วน่าจะเข้มข้นมากนะ
นะ ข้นมาก ข้นจริงเป็นงาเลยนะคะ น้ำงาเลยอะ ออกรสเผ็ด
เป็น
น้ำไม่เค็มนะ ซดได้ อันนี้ไม่เค็มมาก ซดได้ค่ะ ข้นมาก อ่ะ เส้น
โอ้ย
ควันยังอยู่อยู่เลย
แต่เส้นรู้สึกมันจะเหมือนกันหรือเปล่า
เส้นนุ่ม เส้นไม่เละ
เส้นไม่เละไง
อันนี้เส้นไม่เละนะคะ เส้นนุ่ม ไม่หนึบ กำลังดีกลางๆ ออกไปทางนุ่มมากกว่า
อืม
อันจามชามเนี้ยมันจะเป็นหมูชาชูแบบ หั่นชิ้นเล็กอะหั่นซอยอะค่ะหั่นแบบเป็นท่อนๆ
ช้าๆ อืม
ไม่ได้เป็นแผ่นนะคะ
เนี่ย โอเค
หมูชาชูอร่อย ไม่เค็ม มันจะเค็มแค่ขอบของ ตรงมันสามชั้นมันเป็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่
อร่อยแล้วก็นุ่ม ไม่เหนียว ไม่ร่วน
ไม่ร่วน
ไม่เปื่อย ไม่ได้เป็น texture แบบ ชาชูเปื่อยนะคะ
แบบ ไม่ใช่แบบคีบมาแล้วเปื่อยเลยอ่ะเพื่อนๆอืม
มีให้เคี้ยว สามชั้นดี
ใช่สับชั้นดีใช่มันนะ
ชอบตรงที่มัน ตรงมันนะ ไม่เน้น <chuckles> อ่ะแสดงว่าเห็นเหมือน
มันอร่อย เหมือนกันเหมือนกันใช่มันอร่อยเพื่อน
เหมือนกันใช่ แต่ชามนี้เขาจะมีนี่ ที่บอกเหมือนข้าวซอยอ่ะ ใส่ ผักกาดดอง
ผักกาดดองอ่ะมีผักกาดดองด้วยนะเพื่อนๆผ่านไหมผ่านไหม
ผักกาดดอง ผ่านผ่านอร่อยอะอร่อยตรงที่มีติดรสเผ็ดไม่เลี่ยนเลย
ผ่านอยู่นะอร่อยใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา ชิมเจ้าตัวกุ้งเทมปุระ
อืม
กันดูเดี๋ยวผมลองแบบเปล่าๆนะ อืม กุ้งตัวไม่เล็กนะเพื่อนๆ กุ้งตัวขนาด กำลังดี ไม่อมน้ำมันแปลกมาก
อร่อยนะดูท่าจะอร่อยนะจิ้ม
ถือว่าอร่อยเลย จาก โอ้ถือว่าอร่อยถือว่าอร่อยอ่ะเดี๋ยวผมลองจิ้ม
ขอลองมั่ง
ตายแล้วงงแล้วเพื่อนๆ
คือใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือ
คุณลองเปล่าๆอ่ะ
ลองแป้ง
อืม
แป้งเทมปุระอร่อย
อืม ใช่ไหม
กินแป้งเปล่าก็อร่อยละ ไม่อมน้ำมัน หก
อืม
ทานเล่นอร่อยนะเนี่ย
อืม
ลองชิมเถอะ
เป็นไง แนะนำให้สั่งนะเพื่อนๆมาร้านนี้ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยจะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ต่อไปนะเพื่อนๆนะ
ค่ะ
เนี่ยยอด sub ไม่ค่อยขึ้นเลยเพื่อนๆเนี่ยฝากหน่อยแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าจะไปไหนต่อเดี๋ยวบอกร้านที่เท่าไหร่เนี่ย
ไปกินกันค่ะ ไม่รู้อย่านับเลย
ไม่รู้แล้วอย่านับเลยเดี๋ยวไปร้านไหนต่อก็เดี๋ยวก็รู้เองแหละตามนั้นขอตัวไปกินก่อนนะครับ
ดูเป็นซีรีส์ไปเลย <chuckles> ตามนั้น <chuckles>